สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ครับ
Channel Fanboys Channel Fanboys Channel Fanboys กับ EP นี้ของ That Summer EP 8 ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดเป็น recap นะจ๊ะ
เออ
งอน
ฉันรอ
งอนคุณ
ฉันรอมือปืน
วี วีเลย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 วี
งอนคุณโจโจ้เหรอ
วีเลย
คุณโจโจ้เป็นมือปืนยิงมายิงพวกเรา งงไหมงงมาก
คนที่ตกลงสะพานคือพวกเราใช่ไหม
ใช่ นี่ทั้งที่ใส่อะไรนะจุก
ไม่ใช่ดาวิ
ใส่ที่เก็บกระบอกเก็บ
อ๋อ
ใส่ silencer
เสียงอะนะ อืม
ใส่กล้องเก็บเสียงเ
ใช่
อืม
สียงปั้งเป็นแก๊ปเลยค่ะ
ปืนอ่ะ
เออ
หรือว่าไม่ได้ไม่ใช่ที่เก็บเสียง
ก็ถึงบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ยิงปืนน่ะไม่ใช่ปืนกระบอกนั้นเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วคือ
บุคคลที่สามบุคคลที่สี่
แล้วดาวินีก็ตกใจก็อีอีอี
อุ้ยใช่ดาวินีแค่ตกน้ำเฉยๆเพราะไม่มีเลือด
อ๋อเปาโลมาเก็บต่ออย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เลย อ่า มี
อ๋อเปาโลยิง
แต่เปาโลเนี่ยเป็นคนที่ใส่ปืนที่แบบมีอีไอ้นี่แหละ
เปาโลยิงมัน
silencer ตั้งแต่แรกเลยจำได้ไหม คนนั้นแหละค่ะ
ก็
อ๋
ใช่
ตอนนั้น
โอ้ไม่
ป้องเขาจะมาป้องกันไงรอบนี้มาไม่ทันไงใส่
อ
เออ
ไม่ทัน
เออ
มาถึง
เราอาจจะเข้าใจผิด เออเรายังไม่รู้เบื้องหลัง เป็นไปได้เป็นไปได้
อ้าวเมื่อกี้ด่านำไปก่อนแล้ว
แต่ฉันเดาแต่ยังไงฉันก็เจอขนาดนั้นแล้วก็ดังเสียงดังฉันก็งงเหมือนกัน
ดาวินีตกใจไง
ก็ถึงทักไงว่าไม่เห็นมีเลือดเลย
อืม
ดาวินีตกใจเสียงปืนพลาดตกลงไปในน้ำแล้วก็
ถูก
เสียงปืนทำให้แบบว่า ความทรงจำกลับมา
แล้วก็ลืมปัจจุบันไป
น่าจะ
ยังไม่
ไม่ลืม
เป็นการ น่าจะเป็นการจมน้ำแต่ว่าพี่ว่านะ
อย่าลืม
มันน่าจะลืมช่วงความทรงจำความทรงจำที่มีกับนาวาไอ้ยลาวา
ไม่เอาไม่ลืม
หลังจากที่ โดนทำลายครั้งที่แล้วใช่ไหมหลังจากลืมหมดเลย
ใช่ มันก็ปึ้งกลับไปแล้วก็ตอนนี้ก็แฟลชเหมือนกับแฟลชลอม
ก็คือ ว่าสมมุติว่ารอบเนี้ยฟื้นขึ้นมาปุ๊บ คุณเป็นใคร ขึ้นมา
ใช่ คุณมายุ่งกับผมทำไม
คุณมาทำไร
เออ
เราก็จะต้องแบบเอ๊ะอะเอ๊ะอะเอ๊ะอะมันเหงามันว้าเหวเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนั้นเอ๊ะทำไมฉัน
ทำไมฉันรู้สึกคุ้นคุ้น
เออกับคนนั้นจังเลยดูแล้วหวามไหวใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
รู้สึก
ได้นะเพราะจริงๆมันก็คืออีกสอง EP เนาะ
ใช่
เออก็ได้นะก็ดึงมาได้แล้วไง
นี่ พี่ปอนเนี่ยมันเลยเป็นพันข้าวเหนียวไงไว้เป็นพันข้าวใช่ไหม
เออ
ข้าวลืมผัว
จริงเป็นข้าวค่ะ อันนี้พันข้าวแน่นอน
เรา เราจะไม่ได้เห็นคนหลงผัวอีกแล้วเหรอ
เออ ก็
มัน
ก็เดี๋ยวต้องกลับข้างไง
เราอันนี้เราคาดเดาไปเองเราคาดเดาไป
ไม่แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับข้างไงเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือผัวต้องทำหน้าที่ไง
เธอเดี๋ยวก็ต้องดูเดี๋ยวก็ดูใช่ใช่
เรียกความทรงจำ
เดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้
มิน่าแล้ววันเนี้ย โชว์ให้เห็นความหลงผัวแบบฉ่ำมาก
เนอะ
อืม
จริงๆคือแบบโอ้โหวันนี้โชว์หวานแบบหวานหวานจนรู้สึกโอ้โหอีดอกสึนามิแน่เลยอ่ะ <laughs> แล้วก็จืด
แล้วมันพูดหลายรอบด้วยเนาะช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้
หอมใครนับบ้างวันนี้หอมแก้มกันไปกี่รอบ
ไม่เลย
ผมไม่นับค่ะ
พันกว่ารอบได้
รู้แค่รู้แค่ว่าแก้มช้ำไปหมดละ
หอมกันนะแค่ EP นี้ EP เดียวนะแค่ EP นี้ EP เดียว เยอะกว่าตั้งแต่5 ปีที่เขาอยู่ด้วยกันมาอีก เชื่อฉันมา เชื่อฉันมา
เชื่อค่ะ
ก็คือตอนนี้
คุณใครจะรู้อาจจะ
คือลองพื้นที่หน้าสตังค์อะเข้าไปอยู่ในรูจมูกบินนี่หมดแล้ว
ว่า
มันเยอะ
อย่าคิดว่าอย่างนั้นวินนี่เองเหมือนกันที่ดำๆเนี่ยไม่ใช่อะไรโดนจมูกสตางค์ทั้งนั้นเลย
<laughs>
ถู
เออถูจนดำหมดแล้วโอ้งงหัวมากเลย
มามามาเข้าสู่โหมด
แต่วันนี้ฉันหมั่นไส้
อ่ะเข้าเรื่องมา
เข้า
หมั่น
หมั่น
สู่โหมด
ไส้ครับ
ไส้หมั่นไส้ดาวินีตอนขึ้นรถกระบะมา
ฉันพูดเลยว่าฉันหมั่นไส้ทุกตอนนี้ขนาดเป็นลูกฉันนะ ฉันว่าโอ้โห
โดดไม่ไหวแม
โอ้ยไม่มีแรงเลยอะ
่
ตอนอยู่บ้านนะแหวกมะพร้าวงี้ค่ะ มือเปล่าแล้วไม่ใช่10นิ้ว
เขาเป็นเจ้าชายค่ะเขาเป็นเจ้าชายค่ะเจ้าชายไม่เคยให้แหวกค่ะ
ไม่ใช่10 นิ้วนะคะ ไม่ใช่10 นี่ค่ะเกรงแค่เกรงนิ้วทั้ง10แต่ใช้แค่สี่ <laughs> อารมณ์เสีย
ไม่ต้องแหวก
โอ้โห
เอามือทุบอย่างนี้
เขาเป็นเจ้าชายทุกทีมีแท่นขึ้นค่ะ
ต้องแหวกเอามือทุบอย่างนี้มะพร้าวก็แหกเป็นสองซีกแล้ว
แรงมากเขาอยู่ผู้ชายโอ๊ยปีนไม่ไหวโอ๊ยปีนไม่ไหว
อืม
เออพี่ไม่
โอ๊ยปีน
ขา
ไหวเลย
ขาอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงต่ออยู่ต่อหน้าผู้ชาย
หัวก็หนัก แขนก็ไม่มีแรง โอ้โหลูกกูแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง
อืม
มันยามาก
เวลาป้อนสตรอเบอรี่เขาก็ไม่ใช่มือนะคะ
อ้าว เฮ้ยกูมันเคี้ยวอ่ะพูดแล้วมันเคี้ยวพูดแล้วมันแบบโอ้โหอะไรวะ
มันเคี้ยวเนอะ
โอ
ไปทุบเล้ยค่ะไปทุบเลยทุบทุบ
ประเด็นคือสตรอเบอรี่อ่ะสตรอเบอรี่ประเด็นคือผู้ชายไม่ได้อยากจะกินนะคือตัวเองเดินไปที่เค้กเองนะแล้วก็จัดแจงเองยัดเข้าปากแล้วก็มาป้อนเขาหน้า
บังคับ
เฮ้ย
ลาวาบอกผมแพ้สตรอเบอรี่ครับ
อารมณ์เสียที่สุด จริง
โอ้
ๆอ่ะอ่ะ
เออ
ความสวยนี้เนาะแต่เอาอย่างที่นมที่ว่าเนาะ มันดูความมีความน่ารักความแบบ เนาะพี่บอลเนาะสตางค์อ่ะ
ต้อง สตางค์อ่ะ
ใช่เลยอ่ะ
คือ
สตางค์นะบอกว่า
ความสวยเนี่ยมันไต่ระดับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งทียิ่งผมยาวยิ่งทียิ่งผมยาวเราว่า
จริง
EP ที่ผ่านมาเป็นละพันเซลแล้วเนี่ยรอบนี้ก็คือวนอย่างที่พี่ปอนบอกก็คืออยู่เชียงรายวนลงไปสู่ไหนอะแล้ว
เอาดีๆนะ
แล้วกลับขึ้นมาเชียงใหม่อืม
วนกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
แล้วการทำผมแสกกลางอ่ะ มันมองให้สวยยากนะ แต่เนี่ยคือ
แต่ก็สวยไง
สตางค์ดูออกมาดูออกแบบ คนสวยขานะเนี่ย
ผิวด้วยแหละ
อืม
ผิวดี แต่สตางค์เนี่ย่
แล้วคิดดูซิว่าอยู ชายหาดมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้ว ไม่มีประเด็นเลย เห็น วินนี่ไหม
ยิ่งเล่นยิ่งเนียนเนาะ
ขอสองนิ้วสองนิ้วอย่างนี้เลยนะเต็มสองข้อสองนิ้ว
สองข้อนิ้ว
สองข้อสองนิ้ว เฮ้ย
ไม่บอกจะบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งเนียนวันก่อนอ่ะเพิ่งไปดูย้อนหลัง น้องซาวน้องซาวเรื่องอะไรนะ
วินซาว
วิน
อืม
งานบอกเป็น
ซาวอ่ะ
นั้นน่ะ
พนักเรียน
ตังวินนี่ไงตอนนั้นอะ
เออแล้วซาวกับ
อืม
ยายเวฟเนี่ย คนละเรื่องเลยนะพอมาดูแบบโอ้โหเล่นกระโดดมาแบบดีขึ้นเยอะมากมากเลยอ่ะ
การแสดงมันถูกช่อง
อืม
อืม
การแสดงมันถูกช่องแล้วบทมันส่ง บทมันมีความใกล้เคียงกับความเป็นวินนี่ด้วยหนึ่งเนาะ character แบบ จืดจืดจืดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ความกวนตีนอะ
เออกวนตีนกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่รถเสียมามอไซค์เสียเข็นมาแล้วก็ร้องเพลงกวนตีนเขาว่า
แล้วเพลงก็มีความหมายของเกี่ยวกับ
เออ
summer นี้ด้วยนะ That Summer
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ขนาดเก
ทุกอย่างถูกเลือกมาแล้ว
เป็นเจ้าชายนะแต่ก็ยังมีความแลบกวนกวนตีนเข้ามาเรื่อยๆตลอดการเข็นรถนั้นนะไม่ได้แบบว่าอยู่เงียบๆนะ
อืม
ไม่อยากหายไปไหนไม่ได้อยากหาย
แต่มีเรื่องหนึ่งรำคาญ
อืมก็เลยดูแล้วมันก็แบบไอตัวละครเนี้ยมันไม่ทิ้งความกวนตีนของเราอะ
ไปไหน
อืม
จริง
แต่วันนี้รำคาญลาวา
ชอบ
ทำไม
รำคาญไหม
รำคาญมาก
ยังไง เจ้าชาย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 กูอยากจะถลกหนังหัวอารมณ์เสียพูดอยู่ได้รำคาญ
จะเจ้าชายไปถึงไหน เออคือจะอะไรนักหนาวะ
ก็ไม่ได้มีคนอื่นอยู่ด้วยซะหน่อยแต่ปะอะไรก็ไม่รู้เนาะ
รำคาญเนอะคือพี่ว่านะคือตัวละครมันก็คงแบบอยากปั้นจนให้เหมือนเงี้ยคนมันรู้สึกอย่างเงี้ยนึกออกปะรู้สึกได้รำคาญแล้วตัวละครมันถึงจะบอกพูดว่า หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย หยุดเรียกเราสักที
มันไม่ไม่งั้นมันก็ไม่มีซีนให้ดาวินี
ใช่ใช่
งอน
ขึ้นรถเหรอ
เออ
เปลี่ยนจากเจ้าชายเป็นที่รักได้ไหม
เออ
อืม พอมันงอนอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องที่เขาเรียกมันว่าเจ้าชายเรื่องที่เขาบอกว่ามันเป็นเจ้าชายแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะล่ะ
เออ
แต่พอเลิกเรียกปุ๊บหัวหนักเลยต้องไปซบเขาตลอดเวลา
อืม ที่พี่พรบอกอ่ะพอเขาหยุดเรียกปุ๊บหายเลยงอนที่งอนมาหายทุก
อืม
ถึงบอกไงว่าแบบ
สิ่ง
ก็รู้เรื่องแล้วไง
ว่าโอ้ยรถนี่ไม่มีตกหลุมเลยไม่มีลูกพร้าวเด้งมาสักลูกกูงงอารมณ์เสีย
ไม่มีเนียนนิ่งกริบถนนลาดยาง
โอ๊ย ตายแล้ว
คอนกรีตเสริมเหล็ก10 ชั้น
นี่นี่นี่
ต้องต้อง อืม
พักเรื่องเจ้าชายเจ้าหญิงก่อนได้ไหมย
ได้
ได้
ยังไง
ขอแบบ
ไปงานแต่งเหรอ
ขออันนี้ให้ก่อนได้ไหม ขอให้
แม่
อันไหน
แม่ก่อนพี่สาวก่อน
โอ
ไม่
้
โอ้หลีกขอหลีกทางให้พี่สาวหน่อย
ย
ทำน้ำตาซึมเลยนะเอาจริง
ดี
เล่นดีมา
ดี
ก
เล่นละเอียดชิบหายละเอียดละเอียด
เนาะ
เล่นแบบจังหวะเนาะ สีหน้าเนาะ น้ำเสียง
อืม
อืม
เนาะ
น้ำในตาเนอะ
อารมณ์ในเสียงเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยมันดูโหละเอียดจังเลยอะ แล้วมันโห แล้วเขารู้เนอะว่ามันแบบว่าอ่ะพอมาปุ๊บอ่ะยืนกอดอกดูลูกที่ห้องปุ๊บ
อืม
แล้วมายืนกอดอกมาดูน้องชายอีกมันเท่ากันเลยเห็นปะ เห็นไหม
อืม
อืม
เห็นไหมคือปล่อยให้อยู่ปล่อยให้เล่นคือเขาก็ยืนดูของเขาอะ
อืม
และที่สำคัญคือเขามีความสุขกับอุยแต่ละ
อืม
คือ
ขนาดตอนนับเพลงพูดอะเขายังมี reaction แบบ เขาไม่ได้พูดนะแต่กล้องรับแล้วเขามี
อืม
reaction อะ
ดีชิบหาย
อืม
บ้านเนี้ยมันเป็นบ้านเหมือนกันเนาะคือมันไม่มีการชมอ่ะ
มันเหมือนเป็นบ้านครอบครัว
คือรู้เลยนะว่าแม่ไม่สามารถหวานกับลูกได้และนี่คือความเป็นแม่ที่เป็นแบบนี้
มันห่วงคือ ต่อให้ห่วงแต่ก็ไม่แสดง
เออ
ว่าห่วงอ่ะ
มันได้แค่เนี้ยห่วงแบบเนี้ย
มันเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยกอดกันนะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้บอกรักกัน
ไม่หวือเออไม่หวาน
อยากให้กำลัง
เออมันจะแบบ
เออ
กลายเป็นประชดประชันด่าไปแทนแต่คือจริงๆแล้วอยากจะเหมือนที่ลาวามันบอกอ่ะอยากจะให้ฮึดสู้ก็พูดกันดีๆได้มาบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะของมัน
อืมแต่การพูดจาอย่างนั้นนะประชดประชันอย่างนั้นนะมันคือความเป็นห่วงมันคือความรักของเขาว่าเขาแค่แสดงความรักกันไม่เป็นเนี่ย
อืม เออ
เขาเขินเขาเขิน
มันยากนะ มัน
อืม
เขา
ยาก
อืม
เขาเขินที่แสดงความรักกันเพราะ พอมันไม่เคยเริ่มอะเนาะมันก็เลยห่า
ใช่
บ้านที่แข็งแข็งอ่ะ
งห่างกับการแสดงความรักแหวกอืม
มันไม่แปลกเลยนะคืออันนี้เห็นภาพเลยนะคือเข้าใจด้วยนะว่าแบบ
เนาะ จริงจริง
มันไม่ได้บ้านที่จีจ๋า เพราะบ้านที่จีจ๋า
เนาะ
อืม
คือการแสดงความรักมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอ่ะ
ถูกถูก
ก็คือแบบ คือรู้นะว่าห่วงรู้นะว่ารักแต่มันพูดไม่เป็นอ่ะแค่พูดคำว่าเออรักนะมันก็ไม่ได้แบบมันไม่ออกอ่ะ
ใช่ ใช่
ก็เหมือนซีนที่นางบอกว่าแกนี่ไม่เป็นห่วงตัวเองเลยนะห่วงแต่
เอออันเนี้ยก็คือห่วงนั่นแหละ
นั่นคือเขาเป็นห่วงไงเห็นไหม
เอาดีๆนะ ที่เรามาพูดกันทุกวันเนี่ยเอาตรงๆนะพวกเราเนี่ยนะ
เออ
ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็สะท้อนภาพอะไรบางอย่างนะ เห็นไหมว่าคือเนี่ยคือครอบครัวที่ไม่แสดงความรักกันเลย
อืม
แล้วพวกเราเองอะปกติบอกรักแม่ไหมเดินไปกอดแม่ไหมเจอแม่
อืม
เออ
ไม่หรอเออพี่เป็นว่ะพี่ก็กอดว่ะเดินหอบแล้วเออตอนรักแม่นะอะไรเงี้ยเนี่ยปูนนี้ก็อย่างนี้นะแต่วันไหนถ้าไม่ได้ทำเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรปะวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือถ้าเจอแล้ว
ที่ไม่ไม่ค่อย อืมอืม
แต่พอถ้าไม่ได้ทำเลยอ่ะมันก็จะแบบเป็นปกตินะเพราะไม่ได้ทำอ่ะแต่เนี่ยพอมาเจอเรื่องราวแบบเนี้ยมันรู้สึกอ่ะมันเลยรู้สึกได้อ่ะว่าแบบหูแม่งแบบ ความ มันคงเขินเลยเนาะคือที่แบบยังไม่เคยทำอะไรเงี้ยแต่กับพ่อพี่ไม่
คือ
ใช่
กอดนะ <laughs> นึกออกปะคือก็จะไม่อย่างนั้นอ่ะเออ
คือ ถ้าเทียบกับลาวาบ้านนี่ก็อารมณ์นี้แหละ
เออ
คือมันเป็นความแบบรู้นะว่ารักรู้นะว่าห่วงแต่แบบมันไม่เคยแสดงความรักกันนานๆชาติ
อืม
แล้วหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเออเออ
หนึ่งจะแบบโอ้อะไรสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่งั้นมาคือมันก็คือแบบนี่แหละก็คือทื่อๆอยู่อย่างเงี้ย
แต่นางก็เริ่มแล้วนะ เห็นป่ะมีจับมือน้องชายมาจับ
ดี ดี
อืม
มือพี่สาวอ่ะ
ไม่พอมันได้เคลียร์ใจกันบ้างไงอ่ะจริงๆเมื่อกี้ก็คือซีนเคลียร์ใจเขานะที่เขาบอกว่าแกไม่คิดหรือว่าฉันก็อยากจะใช้ชีวิตแบบแกบ้างอ่ะเนี่ย
ใช่
โอ้โหซีนนี้แบบ
แล้วซีนเมื่อกี้บทแค่เมื่อกี้นะ แค่ซีนแบบริมเลเมื่อกี้ริมแบบริม
อืมอืม
สะพานปลาเมื่อกี้ โอ้โหภูมิหลังของครอบครัวนี้มาหมดเลยเนาะ
เออ
อืม
มาหมดแบบโอ้โหขดขุดโคตรมาเลยอะว่าแบบพ่อแม่ยังไงทำไมลาวามนถึงเป็นอย่างนี้ทำไมนะเพ้งมันอย่างนี้ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันขึ้นมาหมดเลยเนาะว่าโอ้โห character โคตรเก่งเลยเนาะขมวดได้แบบ
ครับ อืม
มากมาก
หมดอะขมวดได้แป๊บเดียวแล้วเป็นอย่างเงี้ยเราเล่นผ่านเราเล่นผ่านนักแสดงชั้นนี้อะ
เรารู้หมดเลย
อืม
เออ
อืม
โอ้โหขี้แตกว่ะ
ตายแล้ว
เนาะดีเนาะ
เดี๋ยวพอพี่โจ้มาต้องถามพี่โจ้หน่อยแล้วว่า เป็นใครเนาะ
ชีเป็นใครเป็นอะไรในท้อง
ขมวดยังไงวะ
ชีเป็นใครเนาะลดจัง
เรื่อง โอ้
เออ
เลยอ่ะ
ดีอ่ะดีแบบแล้วบทก็ดี ดี EP เนี้ย
แล้วด้วยน้ำเสียงของแม่เองเนาะพี่ปอนเนาะคือน้ำเสียงมันเป็นน้ำเสียง
บทดีมาก จริง
นาง
ที่แบบดูพลัง
ห้วนห้วนห้าวห้าวๆอ่ะ
เออดูพลังดูแข็งแกร่งอ่ะ มันก็เลยออกมาเวลาพูดประโยคแบบนี้เลย
มันไม่ได้หวานนะ
ออกไปอ่ะมันเลยยิ่งดูว่า เนี่ยมันเหมือนคนที่ไม่รักอ่ะแต่จริงๆมันรักอ่ะ
อืม
พ่อเป็นห่วงเลย
อืม
น้องชายก็ห่วงจะตายเห็นปะ
นี่โอ้
อืม
อืม
โหแบบ ตายนะตาย
เอาจริงๆถ้า
เจ๋งเจ๋งมาก
ไม่รักอ่ะมีเหรอจะมาเป็นเจ้าภาพเขาเรียกอะไรนะเป็นผู้ใหญ่เจ้าบ่าวไม่อ่ะ
เป็นผู้ใหญ่
ถ้าไม่รักอ่ะไม่ส่งลูกมาอยู่ด้วยหรอกนะ
ใช่
อืม
เมื่อก่อนที่น้ำเพงเคยพูดเห็นไหมพี่แม่แกไม่ใช่ชอบฉันนู่นนั่นนี่เห็นป่ะเนี่ยคือถ้าเขาไม่ชอบอ่ะไม่มีทางเลยที่เขาจะทำแบบ
เออจะส่งมาใหม่
ถ้าเขาไม่รักอ่ะ
สุดๆแบบโอ้โห EP นี้แม่งแบบสุดมากสุดแบบสุด
มันเป็นมันเป็นการสะท้อนให้เห็นครอบครัวที่เขาแสดงออกความรักกัน ไม่เป็นอ่ะเนาะ
อืม
เออ
แล้วมันโอ้โห EP นี้หลายมิติมากนะบทตรงนี้ก็ดีนะ
เนาะ อืม
แล้วบทตรงที่แค่บอกว่าผมได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วอะ
อืม
ก็ดีนะเพราะว่ามันอะไร
อืม อืม
อีเนี้ยคือ boundary เรื่องเซ็กส์เนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรเลยกับคน
อืม
ใช่
ปัจจุบันนี้
อืม
อืม
รสนิยมทางเพศไม่ได้มีผลกับการบริหารอย่างที่
ถูกต้อง
ลาวาเคยพูดไว้เห็นปะ
อืม
ถูกต้อง
คือมันเนี่ยวันเนี้ยคือบทมันแบบขมวดขมวด
จริง
เนี่ย10 EP อ่ะมันเลิศตรงนี้แหละพอมันขมวดมาปุ๊บแล้วมันโชะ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 แล้วมันเรื่องมันเดินเนาะ
มันไม่ต้องยืดเนาะ
dynamic ดีมากนะ EP เนี้ยเห็นปะ ดีมากแบบ
อืม บทตรงนั้นก็อีก
ไม่อ่อมไม่มียมอ่ะ
ย้อนไปที่แม่อีกนิดนึงอ่ะที่แม่บอกว่าทำไมไม่บอกพ่อกับแม่อ่ะ
อ่ะขอโทษ เออ
อืม
แล้วนาเพงก็บอกว่าบอกไปก็ไม่อยากผิดหวังแล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าแกต้องให้เวลาเขาหน่อยไหมล่ะคนอายุคนเขาเรียกคนอายุปูนนั้น
โอ้
เออซึ่งมันก็คือมันต้องเข้าใจเหมือนประมาณว่าต้องเข้าใจเขาด้วยอีกอย่างหนึ่งอะนะ
คนเจนนู้นน่ะเนาะ
คนเจนนู้นอ่ะเออเออ
มันก็เนาะมันก็เป็นเรื่องไม่แปลกที่มึงจะอยากให้เขาเข้าใจมึงแต่มันก็ไม่แปลก
เออ
แต่มึงก็ต้องเข้าใจเขาด้วย
เหมือนกันที่มึงก็ต้องเข้าใจเขาเหมือน
ถูก
ถูก
กัน
ถูกมันก็คือต่างคนต้องเข้าใจกันน่ะต้องถอยกันมาคนละก้าวอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง อืม
เนี่ยมันโอ้โหมันได้หลายมิติมากมากแบบ
เนาะ
จริง
มากจนแบบโอ้โหสุด EP นี้คือชอบมากอ่ะบทแบบเลื่อย
เนาะ
แต่ทุบทุกอันทุบทุบทุกอัน
อืม ใช่
พอหวานก็ฉ่ำจนแบบว่าหวานดิ่งมากหวานดิ่งมากพอจนขมปุ๊บ
ใช่
หวานจนหวานจนเราน่ากลัวไงที่เราบอกอ่ะ
แบบเรา เออเราร้องเฮี้ยเลย
คือ
<laughs>
หวานเราร้องเฮี้ยเลย
คือเราเนี่ยรู้เสมอไงเมื่อไหร่ก็ตามที่หวานฉ่ำขนาดนี้เมื่อนั้น
เออ
เออแล้วมันหวานจริงมันหวานแบบโอ้โหตายห่าแล้ว
คือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นเบาหวานอินซูลิน10 เข็มก็ไม่อยู่อะวันเนี้ย
อืม
จริง ดีแบบดีแบบหูดีที่ผายเลยแต่ว่ามันก็เป็นแบบ tempo ของซีรีส์เนาะมันก็จะต้องมีแบบตัวนี้มาแบบแขวนไว้เลยเอาให้
อืม
อ่า
แต่เขาไปสุดหมายความว่าเขาดันหวานสุดแล้วก็ได้ดึงเราเศร้าสุดไง
อ่า
อืม
แล้วทำให้เราคิดไปต่างๆนานานะว่าจมออกมาปุ๊บจะจำได้ไหมแล้วยังไงโดนยิงหรือเปล่าสรุปว่าใครยิงเสียงโป๊ะนั้นคือใครเอ๊ะเอ๊ะ
จำได้ไหมเอออะไร ปืนเออเสียงปืนปืน
ฉันหลอกเธอได้แสดงว่าฉันหลอกเธอได้เขาใส่สไลเซอร์อะไรวะ silencer อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
คือ
เออ
เขาทำให้เราคิดไปต่างๆนานาจริง
เออใช่
ใช่
ๆเขาใช้
ที่เขาอาจจะหัวเราะเยาะพวกเราอยู่แล้วก็ได้
หัวเราะไหล่
แต่ใดๆคือ
อืม
สั่นแหละ <laughs> ลมเสีย แบบดีดีแบบ
แต่เราเชื่อว่าก็มีหลายคนที่ถึงหัวพี่โจอยู่
อย่าถึงเยอะค่ะ เนี่ยผมสภาพจะเหมือนพี่ละเหลือน้อยละอย่าถึง
แรงมากผมไม่ได้หนักเหมือนกับ
ไม่หนักเหมือน
เวฟนะ
เออ
เวฟ
เออ
พี่เออะผมก็หนักผมก็หนักอยู่นะ แต่อย่างว่าแหละพี่ปอนเขามีที่ให้วางไง
แต่อยาก แต่อยากตีลาวาหน่อยหนึ่งนะถ้าซีนนะอีลูกมะพร้าวอ่ะอีนอนนอนหนุนลูกมะพร้าวอ่ะถ้าก้มลงไปจุ๊บหัวหน่อยนะโอ้โห
เนอะ
คิดหนักเนาะ
ตอนที่เขาพิงหัวมาเนอะ
เออ
อย่าดึงไอ้นี่นะอ่ะดึงอย่านั่นนี่ทำโอ้ยจะตายอย่าขอแต่งงานนะขอโอ้ยกูจะตายว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมาหมดเนาะมันใส่มาสุดใส่มาสุดอ่ะ
ที่ปอนบอกไง อย่าจุ๊บนิ้วนะ
เออก็จุบ
งับเลย
ไงต้องงับ
เออ
แบบจะตายอ่ะเล่นแต่ละอย่างมันจะตายมันก็เลยกลายเป็นแบบอันนั้นน่ะถ้าก้มลงมาหอมหัวหน่อยนะโอ้โหกู สุคริต
ในวันที่ดือ
แต่ก็ ซีนสวยๆเยอะเหมือนกันปี
ดู แต่
EP
สวย
ว่าเราก็มีซีนขัดจิตขัดใจเหมือนกันก็คุยตามตรง
นี้
ถูกไหม
คือ
ไม่
พลุกไง
อืม
อ๋อผู้รู้แล้วเปิดไฟใจ
เออเอาน้ำเงินเอาไปแดงไปเอาขาวเอาแสงขาวไปเอางี้ลมเสียนี่
แดง
เหมือนเปิด
ไม่มีเสียงนะ
ไซเรนเหรอเหมือนเปิดไซเรน
ไม่ ก็เข้าใจว่าอ่ะถ้าสมมติต้องไปลงทุนพลุอันหนึ่งนะถ้าไปต้องลงทุนพลุอ่ะหลักหมื่น
มันไกล
อืม
แต่ถ้า LED หลักพันไง
อืม
นึกออกปะ
อืม
วาบวาบไปอ่ะก็
คือว่ามีอยู่แล้วด้วยซ้ำ LED อะไร
เออแต่เขาก็ยังใส่นี่มาอย่างน้อยเขาก็ไปใส่ซีจีใส่พลุเข้าไปในนั้นอะไรเงี้ยนะให้เราเห็นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่เอ็กบอกมันคือจริงๆแล้วว่าคือด้วยความที่แสงมันจัดจนทำให้เรารู้สึกได้ว่าเข้าใจว่าอาบ
ให้เราเห็นเนาะ ถ่ายมุมออก อืม
เข้าใจว่าอ่ะเพราะพลุอ่ะเวลามาต่อให้มันน้ำเงินแค่ไหนอ่ะมันไม่มาน้ำเงินที่นี่หรอก
อืม มันแวบ
มันไม่มี
อืม
ใช่
ทางมาน้ำเงินที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเข้าใจได้เข้าใจได้แต่ว่าเข้าใจในแง่ของ
มันสว่างเฉย
production แล้วก็ cost เหมือนกันเข้าใจว่ามันอยากได้ความโรแมนติกของพลุอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีอารมณ์บางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ในขณะเดียวกันเนาะพอเราเป็นคนดูอ่ะเราก็โอเค นี่ก็คือ feedback ในแง่ของคนดูเนาะ
อืม
เออทั้งที่เข้าใจในแง่ของ production อะไรเงี้ยแต่อย่างว่าแหละเพราะว่า มีพลุมันต้องเป็นซีนมีพลุเพราะมันไปสุดอ่ะ มันไปสุดมันมาจุ๊บกันริมพลุมันสวยชิบหายแล้วอ่ะแล้วก็อยู่ๆก็มาตกสะพานอ่ะ
ๆอืม
ฉันก็งงเนาะเขาก็อยากไปดูพลุกันด้วยแบบนฤมิตอะไรก่อนไปดูพลุกันวันนี้
เออคือพลุมีทุกวัน
เออฉันก็งงงอยู่
ไงเขาถึงรู้ว่ากี่โมงพลุมันจะมาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นในนี้เหรอเป็นอะไรนะผู้โชว์ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเหรอประจำ
ฉันก็เออ
หรือยังไง
ข้อเกาะเหรอ
ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ของวันนี้เวลานี้อย่างเงี้ยเหรอ
เอออย่างนี้เหรอ
ฉันก็นึกว่าฉันอยู่
งานแต่งเหรอป้า
ก็นี่งานแต่งไงฮะแต่ไม่ได้แต่งแล้ว
งานแต่งก็ต้องอยู่ที่
ไม่แต่
แล้วไม่จุด
งานแต่ง
งานแต่ง
ตรงนู้นนะ
ไหมจะดูผู้อ่ะ
มันจัดอยู่ตรงนู้นค่ะ
เออเหตุอะไรถึงแว้นมอไซค์มัน
<laughs>
<laughs> เอาละ
ฉันหง
อยู่ก็อยากจะ
OST มาแล้ว OST
ชวนแฟนมาดูพลุเห็นไหมล่ะ
เออ
เออ
ก็ ก็อ่ะอืมอ่ะอืมอย่างงี้เอออ่ะก็ตกก็เข้าใจก็เข้าใจแต่ว่าอืม
<laughs>
ต้องเอาขนมเค้กมาด้วยเนาะเพราะว่าจะได้เดินกลับมาเอา
ใช
เอ่อ
จะลืมหนมเค้กตายละ
เออ ทุกคนก็เดาเสร็จเนี่ยพอหลังเดินกลับไปเอาขนมเค้กปุ๊บนะเท่านั้นเลย
พูดว่าจะกลับไปเอาขนมเค้กนี่ชิบหายแล้ว
แต่เรื่องของเรื่อง
บัก
เออ
นะ
เราอ่ะจะเอามาทำไมนมเค้ก
อันนั้นมันดูแบบอย่างเรื่องออกไหมข้ออ้างมาหรืออะไรอย่าง
จัดวาง
อืม
นี้อย่างนี้
ใช
มัน่ดูทำให้เราจับได้อะ
อืม
เออ คือถ้าสมมติเดินมาเอาขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ยมันอืมเอาละแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
แล้วโทรต้อง
อืม
ไม่แน่ไม่แน่แต่ไม่แน่ด้วยความที่อยากให้เราจับได้นี่แหละ
เข้า
เขาวางอะไรไว้ให้เราหรือเปล่านึกออกปะ
เออมันต้องมีอะไร
อ่าเหมือน
เออ
เราแบบว่าจินตนาการไปเองอีกเรื่องหนึ่ง
อีกแล้วอย่างงี้เออ
เออ
ยงจริงไงพี่ปอนพวกเราอ่ะ
เราของเราสามอย่างบาทค่ะไม่ใช่ไม่ใช่จงจินตนาการอย่างเดียวนะคะนิมิตวานิชก็มา
เออ <laughs> เออ
เออ
<laughs>
เออเออ
โอเคเนาะ
เนอะ
โอเคก็ประมาณนี้แต่ว่าแต่โอ้แต่ว่าวันนี้แบบชายทุกคนหมอหล่อมากหล่อไม่ไหวเล่นตาเยิ้มเคลิ้มฝันมากผมไม่ไหว
ประมาณนี้ โอ้ตาตาตาเยิ้มจริงเยิ้มแบบเยิ้มแบบ
โอ้ จริงนะริ ริวคือแดด
เออ อย่างเงี้ย
ยังทำอะไรนางไม่ได้อะ
ดั่งแก้วดั่ง
เออ
นางดั่งแสงทุกEPเลยไม่มี
แสง
EP ไหนที่แบบว่าอุ้ยผิวเข้มขึ้นบ้างไม่มีเลยอ่ะ
ขนลุก
อืม
เธอพระอาทิตย์
อยู่ยิ่งหล่อเนาะ
ไม่สังเคราะห์แสง
ข้างนอกก็จ้าแล้ว ริวจ้ากว่าพระอาทิตย์ข้างนอกอีก
เป็นมังกรญี่ปุ่นที่สง่างามมาก
ทุกฉากที่แบบกล้อง กล้องจับมันต้องว้าวตลอดเวลา
อืม
รส
เนี่ยคือเวลาไปสัมภาษณ์ริวอะไม่ต้องเอาพกไฟไปเลย
คือจะ reflect ให้ถึงข้างๆด้วยไง
ไม่ต้องแสง ตัวเอง ก็เลือกแสง
อ๋อต่อเราต้องปรับ balance ใหม่เพราะรูกล้องรับแสง่
ใช
<laughs> เยอะเกิน
เราไปยืนใกล้ไม่ได้
เดี๋ยวสว่าง
เออเราตกค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราตกเดี๋ยวเราหน้ามืดไงพี่ปอนย้อนแสงเลยทีนี้
เออ ฉันกลัวเหลือเกินยืนคู่กับริวว่าเขาจะหาว่าอ้าวนี่ทางม้าลายเหรอคะ
<laughs>
อารมณ์เสีย
เราจะกลายเป็นบักลาวาที่ตากแดดตลอดเวลาเลย
ลาบักลาวาว่ะ โอ้โหวันนี้แบบโอ้โหเอาวันนี้แบบเอาตรงๆนะชายทุกตัวละครเลย
จริงจริง
จริง
ไอ้ตั้มยังชายเลย
ใช่
ร้องเพลงเนาะพี่ปอน
โอ้โหตอนร้องเพลง
เออ
อุ้ย
แล้วแบบ
นีโอหล่อมากนีโอ
มันเท่มากเลยนะ โอ
อืม
หล่อ้มากแล้วเท่มากแบบโอ้ยอะไรวะ แบบหูขุนมาแบบ ขุนมาจนทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบว่าคุณพยาบาลคะ ถ้าไม่ตอบตกลงนี่ถือว่าไม่เห็นผู้ชายคนหนึ่งเลยนะคะ
อ๋อนึกว่าปอนจะบอกว่าคุณพยาบาลคะถ้าไม่ตกลงฉันจะแย่งแล้วนะคะ
อืม
<laughs> ไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งน้องมีนไม่แย่งไม่แย่งแต่นีโอ
<laughs>
อ๋อ
หล่อนะนีโอหล่อแบบหล่อแบบหล่อ่แล้วตัวจริงน้องก็หล่อ
ใช
หล่อ
อืม
อืม
มากนะแล้วยิ่งแบบซีนนี้โอ้โหตายละ
อย่างที่พี่ออนแต่มันชายทุกตัวละครเลยจริง
คือ
EP เนี้ยแม้กระทั่งคุณคนไข้ที่ท้องแก่นะ <laughs> ก็มา
อืม หน่องดาวนั่นหน่องดาวนั่นเจ็บท้องคลอดเลิศ
เจ็บเจ็บเยี่ยวเหรอ
เจ็บพุงเยี่ยว
เจ็บเยี่ยว
เออ
ไม่ได้เจ็บเจ็บพุงคลอดเอออย่างงี้
เจ็บคลอดนั่น
เออ
ฉันไม่ได้ฉั
คลอดเลิกคลอดเลิก
ชอบ
นเจ็บพุง
<laughs> เลิศอ่ะ
อืม
ดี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 ไปหมดดีแบบดีเลิศ
เนอะ ก็รอดูรอดูเพราะว่า
เนาะ
Final EP ประกาศเราด้วยค่ะ
ประกาศแล้วเหรอ
จะสดสดเมื่อกี้อย่างที่เราเดากันไว้พอ EP นี้ออน
พอจบ EP นี้แล้ววันที่เท่าไหร่นะก็คือวัน
อ่า ศุกร์ที่ 21 November
21 November จ้ะ
สอ
จ้า
วันศุกร์ที่ 21
21
ที่ภาวลัย
หรอปรบมือเลย
อย่า
ขอ
ซื้อ
ลืมไปกด
ให้
บัตรวันที่15 นะจ๊
บัตรกันนะทุกคน
ขอให้คุณพ่อคุณแม่ของสล็อตทุกคนสามารถกดบัตรทันนะจ๊ะ
ะซื้อบัตรวันที่ 15นะจ๊ะ เย่
เนาะแล้วก็ไปเจอกันกับสตางค์วินนี่แล้วก็ น้าเพง หมอวูด
ไม่เสียงหมอนี่นะเ
แล้วก็
เสียงทำไม
ก๋
ทำไมน้ำเสียงมันต้องขนาดนี้
ออกหน้าออกตามาก
แล้วก็นีโอแล้วก็
อืม
คือแบบ
มิน
เห็นไหมเนี่ยดูซิเห็นไหมดูความแตกต่าง
หรอหกคนเลยเหรอ อ่ะเลิศ
ได้จ้ะ คนจ้า
เลิศเลิศเลิศมันดีมันดีมันดี
เออ
วันนั้นฉันจะไปสัม
ค่ะ
<laughs> วันนั้นฉันจะไปสัม
ค่ะ
ปรากฏหมอไม่ให้ไปค่ะสวัสดีโอเคทุกคนเอาอย่างนี้แล้วกันนะเรานะเหลืออีก2
โอเค
EP เนาะก็คือ9กับ10 แล้วเราเหลือ
อย่าลืมฝากคำถามกันนะจ๊ะ
ใช่เราเหลือมีเจอพี่โจด้วยอย่าลืมฝากคำถามกันมานะครับแล้วก็ขอให้
จะเจอละ
ใครที่ตั้งใจจะไปกดบัตรและจะไปดู Final EP ขอให้กดบัตรได้แล้วกันนะครับแล้วก็ไปเจอกันใน Final EP เนาะแต่ว่าอีก2 EP และพี่โจก็รอพวกเราอยู่เช่นกันนะครับแต่สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนลาแล้วนะครับเจอกันกับ คอนเทนต์หน้านะติดตามกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 บาย
บาย